เอาไม่ใส่กันละมั้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พ่อเอาไหม
โอ้ย กุ้งตอดหอยหอยตอดกุ้ง
โอ้ยไม่เดียวจะเอา
เฮ้ยเปิ้ล โอ้พี่เวลาเดี๋ยวนะ
ไหน
ไม่ได้ดู
พ่อมานี่
ไหน
ไหนพิจารณาดูสิหอยตัวใหญ่ป่ะ
เดี๋ยวจะเป็น
หอย
ได้กัน
อ๋อเออเออ
ยัง
เฮ้ยไม้นี่กำลังเน่าเดี๋ยวเอาไว้มันมากินอีก
เหมือนได้ก็
โอ้
ด้วยใช่ไหม
มาดู
ดูมาดิ
หนาวก็หนาวจังวะ
ไม่มีเลย
ฮะ
นี่ไงหอยอะ
ลวกมันมีตะปูนะ ขึ้นไปยิงอย่างนี้
โอ้เดี๋ยว
หอยอะไรวะ
เจอพวกใหญ่เลยเนี่ย
อืมหอยขมตัวใหญ่
หอยแหลม
หอยแหลม
มีเต็มเลย
ค่อยๆงมมาลูก เลื่อนได้ ค่อยๆยืด สองตัวสามตัว มันอยู่บนพื้น
ไม่สั่น ไม่สั่นนะ
โอ้เต็มมือเลยพี่
ฮะ
เต็มมือแล้วนะ
เดี๋ยวเอานั้นให้พี่โน้ตหน่อยเดียว
เนี่ย
จัดไป
เนี่ยได้ก็
อ๋อบอก
โหดจังนะพี่โนด
ค่อยๆงม ไปรุนแรงไปเหยียบมันบ่เจอนะ เนี่ยมันอยู่บนพื้นนะ
ได้ก็
ข้างบนนะ
จะไหล
ฮะ
ได้ก็
ได้อีกแล้ว
เนี่ย แป๊บเดียวก็ได้สามตัวสี่ตัว
ตัวน้อยเดียว
เต๋อไอ้โน้ตมันสั่นงัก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 เองเต๋อ
ตัวน้อยแหน หอยมันกิน
สัตว์ให้หนาว
หอยทาก
มึงบอกมาให้มันสัก
แต่ก็ได้เอาหอย
ฮะ
ได้เอา
เอามา
อะไรนะ
เอา
โอ้คืออะไรเยอะจังนะทีนี้
เอาไปเลย นี่สี่ตัวเนี่ย
อะไรอ่ะ
หืม
ปลาโดดลงแล้ว
โอ้ปลาเบ็ดติด
ฝาเบ็ดติด
โอ้เบ็ดใคร
โอ้ยโนดได้เยอะอีกแล้วอะได้อีกแล้ว
นี่จะเกี่ยวตากูเนาะ
ตัวขนาดนี้
<laughs> สั่น
เอาตัวใหญ่ๆดู
ฮะ
เอาตัวใหญ่ๆดู
สั่น เดี๋ยว
ไหนได้
ให้ดูไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวสีนั้นนะ
อืม ได้อีกแล้ว
สีดำนะ
ว้า ได้เอาแล้วหัว
นี่ตัวน้อยๆว่ะเนาะ
ฮะ
ตัวน้อยหน่อยเนาะ
เนี่ย
ครับ
ตัวเล็ก ดูสูตรเลย ตอนแรกเล่นน้ำอย่างเดียว <laughs> โดดตุ้มตุ้มอย่างกับเด็กน้อย เนี่ยมีแต่ตัวแค่นี้
โคตรเยอะ
หอยขมนี่แทบบ่มีเลยปะ
อืมใช่
แทบบ่มีเลยแหละ
อืมไม่เป็นไหนไม่เป็น
ที่คุณตีเนี่ยได้สองตัว
ออกไม่ได้พ่อช่วยด้วย
เดี๋ยว อะไร
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บโน่น
โอ้แสดงว่าแม่อยู่ข้างล่างเลย
เดี๋ยวไปให้แม่ในห้องไป อืม
นี่มันล้างนมแล้ว
อืม
เอ้ยเหมือนแม่มันทิ้งแล้ว
แม่เอาอะไรไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรละ นี่เดี๋ยวจะกันกว้าง